ตัดต่อภาพใส่
บรรยากาศเย็นๆครับกับแปลงหญ้าไนท์ของเสี่ยธวัชชัยครับวันนี้ได้แวะมา ชมเนาะว่ามีเยอะไหมครับ บ้านแสนดีสุขบรรเทิงฟาร์มก็นำเสนอ เรื่อยๆครับ มีเวลาก็ลงเนาะจ๊ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ เพื่อนๆที่รับชมเนาะหญ้าไนท์ครับผมสั่งจองมาได้นะครับผม วันนี้ได้ข่าวว่าปลูกแปลงใหม่ครับเลยมาดูครับ จะเอาเยอะไปถึงไหนครับนี่ดูตัดหลายรอบแล้วครับผม ขนาดหน้าแล้งนะจ๊ะเติมน้ำนิดหน่อยก็เขียวครับผมเพราะหญ้านี้มันโตเร็วเนาะครับกำลังเดินไปครับนี่ ไปอีกแปลงหนึ่งเนาะนี่ครับผม ไปเรื่อยครับ
ขึ้นไปดีกว่า
นี่ครับได้อาทิตย์หนึ่งหรือยังครับนี่
ที่10
เกือบครับผมวันนี้วันที่16เนาะ เกือบอาทิตย์หนึ่งนะดูครับใช้รถไถเหยียบเนาะหน้าแล้งเหยียบให้ลึกๆนิดนึง
เลี้ยวมาขึ้นเลยเนาะ
ถ้าหน้าฝนพวกเราก็
ใส่น้ำมันข้าง
ให้เรา เดินเหยียบก็ได้ครับ ไม่ต้องเอารถไถก็ได้เนาะ แต่หน้าแล้งก็ต้องเหยียบลึกๆหน่อยรถไถเดินตามเหยียบให้มันจมดินลึกๆเข้าไปโอ้เกิดแล้วครับผม นี่ครับตัดจากแปลงนี้ครับ แปลงนี้ก็เขียวเหมือนเดิม ดูครับโอ้โหบรรยากาศ สั่งได้ครับผมสั่งได้ครับออเดอร์ วันเสาร์นี้ก็น่าจะ600โลครับ600โลก็ได้ตัดแค่นิดเดียวก็ได้เลยครับผมหนาตึ๊บเลย ครับ
นี่บอกเขาวิธีปลูกหน้าแล้งมันดีที่สุดแล้ว
ครับนี่
จะให้สระน้ำนะ
นี่ นี่ปลูกหน้าแล้งครับผมนี่
จะปลูกหน้าแล้ง
เดี๋ยวสักพักเขาก็สูบน้ำขังๆให้อีกครับนี่เพราะว่านี่เกิดแล้วครับผม
เกิดเร็วดี
เกิดครับผมยังไม่ถึงอาทิตย์ครับปลูกวันที่10เนาะ
ใช่
นี่ครับ
อันนี้เหยียบตรงนั้น
อัปเดตครับผมหน้าแล้งก็ปลูกได้เนาะเดี๋ยวไปดูสระครับ เสี่ยธวัชชัยบอกว่าคิดการใหญ่ต้องทำให้เร็วทำให้ไว ใจนิ่งไม่พอต้องให้ไวครับ
ดูครับ
รอบแรกก็ผมเนาะตัดให้จากแปลงคุณหมออ้นครับ600โลเนาะ ได้2แปลงนู่นไล่กว่าครับ นี่ครับผมมาถึงนี่ดูสิครับ ขยายไปเรื่อยครับ นี่นะจ๊ะ ตามนั้นครับนี่สะท้อนแสงบ้างเด้อพี่น้อง FC ลุงป้าคุณตาคุณยายเนาะ FC ลูกหลานเนี่ยแสดงความคิดเห็นมาได้ครับ ตามนั้นครับผม
ขึ้นเร็วดี ว่าขึ้นเร็วดี
ดูครับผม หญ้านี้ครับ วิธีปลูกง่ายมาก
ทนแรงด้วย นี่ตัดจากแปลงนี่
นี่ครับ
แปลงเล็กๆนี่
นี่แปลงนี้ครับตัดไปครับไม่กี่
ตัดยังไม่ถึงครึ่งเลย
นี่ครับ นี่ครับตัดใหม่ๆตรงนี้ครับนี่มานี่โอ้โหนี่ครับก็มีสระน้ำเนาะ สูบน้ำจากนี่มา แต่ตอนนี้เสี่ยแต๊ดก็ยังไม่ได้ใช้โซลาร์เซลล์เนาะใช้น้ำมันครับ
เฮ้ยนี่ดีกว่าน้ำเร็ววะ
ท่อเขาเรียกท่ออะไรนี่พญานาค
นี่มาเล่นน้ำนี่ไป
โอ้โหใสเขียวครับดู
สบายครับมาน้ำใส
โอ้โหนะครับ
มาเล่นน้ำ
ดูครับสุดยอดครับน้ำ ดูครับคุณหมา นี่ครับ จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปแล้วนี่โอ้ นี่ครับอีกงานหนึ่งครับมันเขียวแล้วครับมันตามสายตาเนาะ ดูน้ำกันครับบรรยากาศ
สวรรณาคาเฟ่อยู่ตรงนี้
บรรยากาศ ถ้าสมัยเที่ยวเล่นแต่ก่อนเนาะทำกระท่อมนั่งเล่นอยู่ตรงนี้ครับข้างสระแปลงหญ้านะ นี่ครับลายนี้สะท้อนแสงนิดนึง เกิดแล้วจริงๆครับ เกิดแล้วเกิดแล้ว โอ้เสียครับเสียควายเงินล้าน ต้องจับตามองคนนี้ครับ คิดให้ไวทำให้ไวครับ เสียธวัชชัยนะ นี่ครับเกิดแล้วครับผม
หยุดเร็วนะ
กล้องเราอาจจะมาชัดนิดนึงเนาะ ก็เจ็บครับ เขียวครับเขียวแล้ว มันก็ได้ครับ นี่ครับผมประหยัดเวลาเนาะ เรามีสถานที่ปลูกก็ จะได้เขาเรียกอะไรนะไม่เสียค่าน้ำมันไม่เสียค่ารถค่าแรงไปวิ่งไปตัดที่อื่นครับ น้ำมีครับนี่
แต่ต้องเตรียมสระเตรียมอะไรนะก่อนจะปลูก
ใครมีบ่อน้ำถือว่าได้เปรียบครับ บ่อน้ำเป็นแหล่ง เขาเรียกอะไรเป็นสถานที่หรือเป็นแหล่งสำคัญเนาะเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะที่สุดเหมือนกัน
ปลูกไม่เยอะครับถ้าขุดใหญ่ๆลึกๆอ่ะ
น้ำใช้ น้ำอาบน้ำดื่มน้ำกินกินได้หมดครับ ก็ดูดขึ้นไปให้วัวควายได้ ดูดขึ้นมาปลูกผัก อย่างเช่นพวกเราบริษัทก็ปลูกหญ้าได้ครับหน้าแล้ง สูบมาพอขังนิดนึงแล้วก็โรยปุ๋ยเข้าไปเนาะถ้าเร่งเนาะ ปกติก็ไม่ได้ครับใช้ เขาเรียกอะไรนะมูลควาย
รองพื้นไง
เหมือนเดิมเพราะว่า มันอยู่ในอะไรกันอยู่ในวงเวียนเนาะเขาเรียกอะไรล่ะผมอธิบายไม่ถูกเนาะอยู่ใน
วัฏจักรของ
วัฏจักรบ่หรืออยู่อะไร <laughs> ไม่เข้าใจขอโทษทีครับ ปลูกหญ้าควายกิน เราเอาหญ้ามาปลูกเราเอาขี้ควายโรยขี้วัวโรยครับ อุ้ยเราไม่ต้องซื้อเลยก็ได้ครับถ้า เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ ใช้ด้วยกันได้เนาะ นี่ครับผมอนาคต เรียกไว้ไม่เสียหายเสียแต๊ดครับผมธวัชชัยฟาร์มของเราบรรยากาศดีมาก น้ำ เรานึกว่าเขาเอาสีน้ำมาโรยใส่หรือเปล่าน้ำสีฟ้า ออกเขียวๆเนาะ บรรยากาศ เหมือนเขาทำเล่นนะครับ เหมือนเขาเอาผงสีที่เขาว่าผงสีมาโรยใส่ใช่ไหม อันนี้ไม่ได้ใส่ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ใส่
นี่โอ้โหน้ำธรรมชาติ แจ๋วครับแจ๋วหวานเจี๊ยบ สาระบ้างไม่สาระบ้างนะครับผมบ้านแสนดีสุขบันเทิงฟาร์มก็อัปเดตนะถ้ามีเวลาก็อัปเดตลง ให้พี่น้อง FC ได้รับชม รับฟังกันเนาะ ได้ความรู้บ้างนิดหน่อยไม่ได้บ้างก็ แนะนำกันมาครับคอมเมนต์มาได้ครับผม
ทางเรียกเนาะ
ครับผมมีอะไรดีๆก็ จะพยายามลง ให้เพื่อนๆได้ดูครับ ครับผมอย่าลืมครับหญ้าไนก็มีโควต้าเยอะอยู่นะ หลายกิโลครับนี่เป็นตันแหละครับ
เป็นตัน
ยังไงก็ ฝากด้วยกันใครสนใจเนาะปลูกช่วงก่อนฝนพอดีครับ จะได้ใช้ช่ว
จะ ดีที่สุด
งมิถุนากรกฎาคมพอดีช่วงนั้นจะไม่มีหญ้าครับผม ช่วงหว่านข้าวเสร็จใหม่เนาะ ขอบคุณเสียธวัชชัยครับ สวัสดีครับผม